เด็กชายวัชรชัยนาศรีค่ะ และหนูเด็กหญิงพิมชาขุนเพนสวัสดี ที่มาและความสำคัญนะคะ โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์เรื่องเครื่องแยกปลายข้าว เกิดจากบ้านของหนูนะคะ ต้องหุงข้าว ก่อนหุงข้าวนะคะ เราจะต้องแยกปลายข้าวออกจากข้าวโดยใช้มือเก็บ ใช้เวลานานและไม่สะดวก พวกหนูนะคะ จึงนำปัญหามาปรึกษากันก็เลยเกิดเป็นโครงงานเรื่องนี้นะคะ ต่อไปเชิญรับฟังวิธีประดิษฐ์จากเด็กชายกิติพงศ์ค่ะ
เอาหลักวิธีประดิษฐ์นะครับนำปี๊บมาเจาะรูด้านล่างและด้านบนนำเชือก
เข้ามาใกล้
นำเชือกมาร้อยตามมุมที่เจาะไว้นะครับ และนำไปมัดกับโต๊ะนักเรียนนะครับ ประโยชน์เชิญรับฟังจากเด็กชายธนาชัยครับ ครับขอบคุณครับ ประโยชน์นะครับ ประโยชน์ที่ได้ประโยชน์ที่ได้รับนะครับหนึ่งสามารถประดิษฐ์เครื่องนี้ได้ด้วยตนเอง ครับ
อ่าเปิดภาพภาพ เนี่ย อย่าติดพูดเลย พูดมาเลยรวมๆมาเลย
ประหยัด ประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้าน
เจ็บนิ้วมาก
อำนวยความสะดวก ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้กับ กรรมการจะมีอะไรซักถามไหมครับ
เวลาฉีดสเปรย์เข้าไปในตัวถัง เวลามันสีเข้าสีจะไม่
ก็เนี่ยสีสเปรย์กันเนี่ยสีเทาเนี่ย
ข้างในไม่แทนที่ตอบเพราะๆนะครับ เอาใหม่เปลี่ยน
แล้วเปลี่ยน จากปิ๊บเป็นอย่างอื่นได้ไหมครับ
ได้ค่ะ แต่ว่าปี๊บนี่เราหาได้จากโรงเรียนค่ะ
ของฟรี มีกี่ลูก
เมื่อไม่มีอะไรซักถามแล้ว พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ